Rattana JanssonSweden family จ้า ไปจ้าไปจ้า ไปส่งลูกสาวรอรถโรงเรียนจ้า โอ้ยดิ่มมาเมืองหมอกจ้าหมอก หมอกแต่เช้าเลย ตอนเช้าก็จะอากาศเย็นๆนะคะ ทางสวีเดน 7 โมง 7 โมง 13 นาทีจ้า ตอนเช้าอาจจะเย็น ตอนสายๆเที่ยงบ่ายๆเที่ยงบ่ายๆอากาศก็จะร้อนค่ะ อุ่นๆนะคะ พูดลูกไส้ พูดย่างหอดพูดแล้ว รถ <coughs> แหบคอ แหบคอค่ะ แม่ก็บ่ได้เอาขวดน้ำมา แม่ก็ลืมเลย กินน้ำ ลูกชายเพิ่นก็บ่รอเด้ บ่รอแม่กับน้องเลย เพิ่นยาก <coughs> ไปฮอดแล้วจ้ะหมองรอก็ได้ หมอกจนสิแนมบ่เห็นจ้ะ น่าก็ใส่เสื้อมีแสงอยู่ด้วยจ้า รถผ่านไปผ่านมาก็สิเห็น แสงเสื้อจ้ะ <coughs> แม่คุณ หมอกจ้ะพี่น้อง แนมก็ว่าเห็นบ้านคน <coughs> แนมก็ว่าเห็นบ้านคนนะ ขาวจนวืน งามบ่จ้ะ เขาเจ้าไปทำงาน <coughs> เขาเจ้าไปทำงานจ้ะ พุ้นน่ะ นี่ ต้นไม้ก็สิแนมบ่เห็น <laughs> หมอก <coughs> ไอ ขอโทษจ้ะ ไอ เจ็บคอ อากาศเย็น ยืนรอตรงนี้นะจ้า ที่ประจำนะคะ มายืนรออยู่นี่ ทุกๆวันจ้ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เอา <laughs> แน่พุ่น หมอกลง แนมกับว่าเห็น บ้านเพื่อนบ้าน <laughs> หมอกจ้ะ หมอกลง ดีจ้ะขึ้นรถโรงเรียนแล้วจ้าไปจ้ะเดินกลับบ้าน ลูกนั่งรถโรงเรียนแล้ว น่าก็เดินกลับบ้านค่ะ เดินกลับบ้านกันค่ะ เสียงนก เสียงนก จิบจิบอยู่จ้ะเสียงนก เห็นหลังคาเฮียนบ่จ้ะ ขาวหลายแนมก็บ่เห็นเฮียน <laughs> หมอกมันลง <coughs> เห็นละค่ะ หลังคา จ้ะ สิฮอดบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้วจ้า เดินไปส่งลูก รอรถโรงเรียน น่าก็เก็บเห็ดไปแต่ป่าบาท <coughs> ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วจะข้ามทาง ปุ่นนะ หมอก หมอกลง ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาสาวอีดิตด้วยจ้าสาวเอียดิตเนี่ยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย